รุ่นนี้ปีไหนนะ
ก็กูเห็นในหมูห้อยใน
ห้า
เอ็มแม่งติดทั้งตัว
มีเกษาด้วย
หัวเอ็มอะ อันไหนหมูเก๊อย่าไตห่านะ แม่งโดนยิงไม่เข้าอ่ะ
อันนี้เช็คเช็คแล้วใช่ไหม
อันนี้เช็คกับของอะไรที่เป็น เว็บของหลวงพ่อเลย
เหรอ
ของหลวงพ่อ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องสไตล์คุณบุญธรนะครับผม ข้างหลังผมครับก็เพื่อนๆครับเขาจะ มาชุมนุมกันเหมือนเดิมครับผมมาส่องพระเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูพระนะครับวันนี้มีพระให้ชมหรือเปล่าครับไปถามเพื่อนๆดูครับผม
กระจกที่สั่งตัดหรือยังไง
เอาแล้วมันจะให้มาตี
อ๋อได้ได้ได้กระจกมาแล้วก็เลยไปสั่งข้าวกระจกเลย
สวัสดีครับอาจารย์เอก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับป๋า
ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาร์ม
อร่อยมากเลยอ่ะ
เอาเรา เจ็ดบาทดิ
สิบสอง
สิบสอง จานนี้มีพระชมไหมครับ
นี่หลวงพ่อเงินครับ
หลวงพ่อเงิน
ที่ที่โรงงานมี มันเป็นโต๊ะกินข้าว
อ๋ออันนี้ที่กล่องนะ
ครับผมตามกล่องเลยครับ
ตามกล่องใช่ไหม
พิธีการสร้างแล้วก็พศ วัดที่ออกมันทำได้เขาไม่ออกเขาทิ้งไว้
หลวงพ่อเงินบางคลาน สองห้าสองเก้า กองทุน การประถมศึกษาพิจิตรได้แกะดูเลยองค์นี้สวยนะ
ทีบ
เออเป็น
อันนี้แกะแกะพิมพ์มาจากพิมพ์มือจุดปีหนึ่งห้าครับ
อ๋อ
ไหลได้ครับกระดานลงสองอ่ะขาจักอ่ะ
รุ่นนี้ครับสวยมากเลยครับผม
นั่นแหละ
รุ่นนี้แนะนำครับพิธีพิธีพุทธาภิเษก ดีมากเลยครับ เป็นพระพิธีดีแล้วก็เจตนาในการ สร้างดีใช่ไหมฮะ คือรายได้เป็นทุนการศึกษาของเอ่อของเด็กนะครับ เอ่อของเยาวชนครับผม
มีนานๆมี เสียเอกเสียว่าวเขาไปหา
สวยนะครับรุ่นนี้นะครับ ข้าง
เขาวัดเขาว่าทั้งหมด
โอ้ไปไปหอดเมืองกันเลย
เสียอะไรไกลนะ
วัดเตาไว้
วัดกุริว
ตรงนี้ยังกล่องเก่าแล้วแต่พระยังเดิมอยู่น้ำทองยัง
ผู้หลิวอยู่นี่
เออใช่ใช่ใช่
ผู้หลิวอยู่นี่มันบอกครับกำแพงแสนนี่ด้วย เพราะว่าเพิ่มการด้วย
รู้จักกัน
ออกไปเสียนคุณว่า
มันออกไป
อะไรเนี่ย
ถึง
เออนั่นล่ะนี่อยู่อ่อน
นี่ไปค้นมาเลยค้นมาจากหิ้งไง
ครับผม
เออสวยมาก
โอ้ยว่า
หม้อเกษตร
งาม
ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยครับ
ไปประจำใกล้ๆนึง
เลยไปแบนอยู่แล้วไปประจำ
อ่าใช่
ต่อป้าเขาโดน
แต่องค์นี้จะเก่าผิวหิ้งแล้ว
อ่าอ่า เมื่อวาน ไปบ้าน
กูก็ไปไกลอีหลี
โอ้ยไกลเลยไกลเลย
ไปประจำ
คุณแผน ไม่ให้ชม
วัดไร่แตงทองนะ
เออวัดไร่แตงทอง กูเคยไปกับว่ามันไกลแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับว่ากูเคยไปไกลอีหลี
ว่าไงผม
มีมีพระชมไหม
สองคนสามีโอ้
ก็มีคุณแผนเมื่อวานเนี่ย
คุณแผนใช่ไหม
แต่เคยไปรอบเมืองเสร็จแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณแผนนี้ก่อนเป็นไง
นุ่มเลยของสัตว์
นี่อะไรที่ว่าปีหนึ่งห้าหนึ่งหกอ่ะ
แล้วเตรียมไปต่อยกันคนละ
ใช่ครับผม
กลางเขาบอกว่าถ้าตัดใหม่มันก็ต้องตัดไป
ได้เหรอ ได้อยู่
ไปขอแบ่งที่ตาย
ไม่ไม่แน่ใจนะใช่ไหม
อ่าสองคนนี้ไม่ไม่ขอแบ่ง
ตัวนี้ตัวนี้ปีหนึ่งหก
ได้เหรอ จานจานจานเตอร์ได้อะไร
ฮะ
ปีหนึ่งหก
ปีหนึ่งหกอ่ะ
รอขุนแผนหลวงปู่ทิมกัน
ได้ไงได้เลย ไม่รู้
ไม่รู้
แต่ข้างหน้าเริ่มเริ่มสึกหน่อยนึงนะ
เห็นเขาไปคุยกันจุกจิกจุกจิก
แต่ถ้าปีหนึ่งหกก็ก็ทันหลวงปู่ดิ
เพราะปีหนึ่งห้าหนึ่งหกก็ทันทันในความเป็นจริงแล้วก็ต้องทันเนี่ยดิเพราะเพราะเพราะว่าหลวงพ่อมรณะเท่าไหร่ปี
เอาจนได้เหรอ
ไม่ไม่
เจ็ดสิบแปดป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะเพราะขนาดปีปีที่เขาเล่นกันหนักๆปีหนึ่งเจ็ด
ได้เลย หลุมก็มันแหลม
ทัน
ใช่ป่ะยังทันแล้วปีหนึ่งห้าจะไม่ทันได้ยังไง
อ๋อทันเออ เออทันทันทันใช่ใช่
ใช่ไหม เออ
แปดที่เขาเล่นกันดังๆหนึ่งแปด
ก็ใช่ไง
เออองค์นี้นี่หว่าเห็นอยู่ อยู่
อืมแต่แต่วันเอามาแล้ว <laughs> วันสวยนะ
โอ้เอาจนได้
หันไปที่อ้าว
อ่า
เฮ้ยมันมัน
ผมเห็น
นี่นี่
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ในคลิปอ่ะ
มันเหน็บกันแล้วเว้ยมัน มันเกาะแบ่งเดี๋ยวกันคนละองค์แล้ว
องค์นี้เลย โอ้พากันงุ้งยิง
ยังไงได้คนละองค์
ไหนไหนไหน
งุ้งยิงเอาจนได้
นี่ไง
จัตเตอร์ได้อะไรมา
นี่ไง
โปโล
ขนาดกูขอกูขอตอดมันมันยังไม่ให้องค์นี้กูเลยอะ
ถอดไหม
อ่ะถอดถอดดู
แล้ววันเดียวไอ้สองคนนี้ได้เว้ย สงสัยถูกชะตาเขาก็แบ่งให้
เดี๋ยวจะไปเอาหลวงปู่เหลือง หาอะไรไปแลกกับแกอยู่
ฮะ กูเรื่องไม่ใช้ได้
เออ ใช่
ไอ้ที่ไอ้หมูโดนยิงเอ็มแม่งติดทั้งตัวนั่นนะ
เออ
กูขอแบ่งมันมัน กูจะกูจะเล่นเนื้อเหลืองมันมันไม่ให้กูไอ้ไอ้น้องอะ
จะเออ
บอกไอ้ดิ่งไอ้เจี๊ยรู้เยอะดิ
รุ่นนี้ปีไหนนะ
ก็กูเห็นไอ้หมูห้อยเนี่ยแม่
ปีหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
งเอ็มแม่งติดทั้งตัว
มีเกษาด้วย
หัวเอ็มอะ
ครับผม
ขนาดหมูเก๊อย่าไตห่านะ แม่งโดนยิงไม่เข้าอ่ะ
อันนี้เช็คเช็คแล้วใช่ไหม
ตัวนี้เช็คกับของอะไรที่เป็น
น่าจะตะกั่วนะ
เว็บของหลวงพ่อเลยเว็บของหลวงพ่อทิมเลย
เหรอ อ๋อ
เขา เขาตอบมาแล้วเขาบอกว่า แท้เขาบอก
แล้วรูป ของพี่อะได้เอ้ยได้ให้ดูไหม
ไม่ไม่ได้ให้ดูเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายรูปของพี่ไปไง
อ๋อ
ถ่ายแต่ของผมไป
งั้นฝากถามหน่อย
วัดวัดละหารไร่
นะ
ของของเพจของหลวงพ่อนี้เขาตอบมาไง
เหรออ๋อ
เดี๋ยวหาก่อน
ลายที่หายไม่หาได้
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
จานจานผมดูหน่อย
หาหาฟันธงกันได้
ถ้าผมไปผมก็คงจะได้อยู่
อืม ในขอดู
โอ้ยองค์นี้
ท่านเหรียญหน่อย เมื่อกี้เขาเอามาให้ดู
ชอบหลวงพ่อยอดแกสวย
มีรุ่นไหนบ้างแบบรุ่นพันรู้จักไหม อาจารย์ช่วยนี่หน่อย
ว่า ว่าองค์นี้สวย
ก็
หลวงพ่อหยอดหลวงพ่อฝอย
ไม่
หลวงพ่อป๋า
ใช่ โอ้อาจารย์นี่ตาถึงว่ะได้ของดีมาซะด้วย
อ๋อ งั้นฝากถ่ายรูปไปถามให้หน่อยนะ
ไม่ถึงได้ไงล่ะให้เป็นเลือกเองเนี่ยนะมันถึงจะ
อ๋อเขาน่าจะ
อันนี้ของใคร
มันต้องไปดูเองนะถูกใจก็ เอาตานองนี่ยังล่อมีดของตานองมาได้นี่สุดยอดแล้ว
อันนี้เดียวกันนี่
ล่อมีดของอบตผู้ใหญ่บ้านมาได้นี่สุดยอดแล้วไอ้วิทย์
พิมพ์เดียวกันนี่
กูถึงได้บอกนำไอ้วิทย์ไปเดี๋ยวให้ มาคุยกับตานองก่อนเดี๋ยวไอ้วิทย์แม่งคุยกับตานองถูกคอเดี๋ยว
รุ่นไหนที่ว่าเขาบอกว่า
ตานองก็ให้ตานองถ้าถูกคอเดี๋ยวแม่งงัด
ไม่เน่าไม่เปื่อยนะ
ก็นี่นี่หลวงพ่อนี่แหละ
งัดทั้งตู้มาให้ดูอ่ะคิดดูที่สองคนเนี่ย
อ๋อ หลวงปู่อนันต์สุกโมอ๋อ
เออ ผู้ใหญ่บ้านงัดทั้งตู้อ่ะตู้
ครับ
อย่างกับตู้ใหญ่กับตู้กับข้าวอ่ะให้พวกนี้ดูอ่ะคิดดู
เนี่ยมีดหมออ่ะ
กูยังไม่ได้ดูขนาดนั้นเลย
เนี่ยเนี่ยเอาเอามีดหมอมาชมหน่อย
โอ้ยข่อยหน่องแม่งเยอะ
ได้มาแล้วเหรอพี่หมอ
เฮ้ยเรามี
เออ
ก็มีดหมอก็ได้มาแล้วไงก็นี่มีดหมอ
ตังค์นะ
หลวงพ่อสุด
นะฝั่งเนี่ย
เอ้า
เยอะที่เห็นเลยนะ
ว่าอยู่
แล้วไม่ดูล่ะ
ไม่
ไม่รู้ดิใส่ไว้นึกว่า
เนี่ย
นึกว่าอะไร
อ๋อ อาจจะไม่มี
มาจากไหนเนี่ย
สองด้ามสาม
ที่เดียวกันเหรอ
ผู้ใหญ่บ้าน
พระอาจารย์เหรอ
ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไอ้สองคนนี้ก็ไปดูกันไม่รู้ยังยังไม่ปล่อยมั้ง
นี่ปล่อยเขาปล่อยมาเท่าไหร่
แต่ล่อไม่ได้
แลกเอา
เรียกเรียกอ่ะ
แรกเอา
แลก
แรกกับหลวงหลวงพ่อสำเร็จมา
โอ้ใช้วิธีการแลกก็อย่างเดียวเลยองค์องค์นี้ก็แลกเหรอองค์สมเด็จอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
อ่า
ตามเนื้อด้วย
องค์นั้นน่ะหลวงพ่อนั่นน่ะ
กระดูกกระดูก
นี่เหรอ อ๋อตรงตรงนี้ตรงนี้
เป็นกระดูก
จะบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ไง
บูชา บูชามา
ก็เลยให้เก็บตังค์ไป
บูชาให้องค์นี้
มาให้เก็บตังค์ไปห้าร้อย
ไอ้ไหนคุณแผนผมไปไหน
ไม่ไม่ว่ากันมึงคัดคัดคัดอ่ะหมดเนี่ยพันหนึ่งว่างี้
อ่ะคุณแผนผมไปไหน
ร้องไห้อยู่
ไม่รู้ ไม่เห็นนะ
อ่ะ คุณแผนคุณแผนผมไปไหนอ่ะ
เอ้า ไปแล้วไปลบแล้ว
แจมดินเอาไว้ไหนอ่ะคุณแผนน่ะ
อ้าว
อ้าวไม่รู้
อ้าว
เอ้า
ละ
อ้าวเอาแล้วไง
เอาแล้วไง
ไปลบแล้ว
คุณแผน คุณแผนไปทหารแล้ว
อ้าวดูดิ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณแผน
ไหน
คุณ
นะคุณแผน
คุณแผนคุณแผนอ่านี่มาดูหน่อย
แผนนะ ใครเอาไปอ่ะ
เนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละเมื่อกี้
ไม่บ้าแล้ว ผมไม่ได้พกนะเว้ย พกขุนแผนไม่ได้เพราะกูมีแล้ว
อืมไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีผมส่งมาฝั่งนี้นะ
ว่าไปอยู่ในกระเป๋าเองได้ไง
ไม่มี
<laughs>
ไม่มี
เออมีมีรุ่นไหนไหน อ๋อนี่จะมีมาให้สวนอีกเหรอ
มีสวน
รุ่นไหนเนี่ย
อันนี้ รุ่นนี่แหละกูวัดสว่างอะ
หืม
ขุนแผนเขาอะ
คุณแผน
อะไร
ครับคุณแผนคุณแผน
อยู่กับอาจารย์นั่นแหละ
นี่ป่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ใจหายหมด
<laughs>
โอ้ย
อาจารย์เก็บไป
เล่น
นี่
แล้ว
มุกแล้ว
ไงโอ้
อาจารย์เก็บไป
ว่า
เป็นมุก
แล้ว
เนี่ยเป็นมุกเก็บแล้วก็ไปจะ
เออ
เขาเล่นมุกเขาเล่นมุก
มาเอาอีก
ใจหายวูบเลยกู
อันอันนี้
ยังไม่ได้หยิบเลย
จากจากไหนนี่ กุวัดวัดสว่างเหรอ
ครับผม
ทำไมเนื้อเนื้อต่างกันกับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองแกะนะ
อันนี้อาจารย์มาอีกใหม่เลยเหรอ
อืมเขา
ทำไมมีเยอะจังอ่ะ
ของเขาอันนี้
ถ้าเออทำไมเนื้อต่างกันกับ
จะไปให้เขาอยู่
ตรงนั้น
อันนั้นอันนั้นของปลอมอันนั้นของปลอมนี่ของแท้
โอ้อันนี้สวยนะ ผมชอบของปลอมอ่ะ
ปลอมเราดีแล้ว
เอ๊ะอะไรจับตูดกูวะ
อืมสวยนะ ถ้ามีมีขีดตัวนี้นะคือบล็อกแตกนะ
บล็อกแตกอันนี้บล็อกแตก
อ๋อบล็อกแตก
ก็พระใหม่นั่นแหละ เราก็บอกว่าแกเป็นพระใหม่ ก็เลยเอามาให้ดู ดูหน่อยได้ไหมบอกผมไม่เอามาที่บ้านเยอะแยะนะเออก็อยากดู
ที่ที่ผมเข้าไปดูมันก็ไม่ได้ไม่ไม่มีพิมพ์เดียวนะ
เรามีหลายพิมพ์ใช่ไหม
ครับมีหลายพิมพ์
อืม สามารถเช่าได้ใช่ไหมนี่ ติดต่อมาได้นะ
โอ้ไม่มีแล้วครับผมผมหาไม่ได้แล้วครับอันนี้ของเขา
อ๋อไม่มีใช่ไหม อ๋อ อืมมาให้ชม ขอบคุณครับ
ครับผม
ถ่ายรูป ให้หน่อย ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใกล้จะถึงเวลา ทำงานแล้วครับผมเดี๋ยวก็ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือได้เวลาจะทำงานครับอีกห้านาทีนะครับผม ฝากกดติดตามช่องสไตล์คนภูธรด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ